มารีวิวบ้านเกิดเจ้าของ เฮือนเจ้าของบ้านเกิด บ้านเลขที่ 10 หมู่ 6 ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มื้อนี้เป็นงานทำบุญนำให้พ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว เกิดมาก็บ่เคยมีแม่ บ่เคยเห็นแม่ นี่ มื้อนี้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่มาตั้งต้นให้ มีเฮือนอยู่สามสี่หลัง เฮือนอ้ายเฮือนน้อง รถก็มาหลาย กำลังมาแต่งเครื่องโชว์มื้อนี้นะ มีเครื่องเสียงด้วย รีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ้านเกิดเจ้าของ ทำบุญก็เชิญ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเป็นมื้อตั้ง มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติ มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งกองบุญเด้อ อันนี้เฮือนอ้าย อันนี้หลังใหญ่ๆ นี่ เฮือนพี่ชายเราหลังนี้ เดี๋ยวสิไปรีวิวเฮือนน้องสาวอีก เฮือนพี่ชายคนโตอีกคนหนึ่งนี่ ฮั่งมีดีได้ เบิดเงินบัก 3 ล้านแล้วยังบ่แล้วอยู่นี่ เฮือนพี่ชายหลังนี้นะ หลังใหญ่ๆ หลังนี้นะ เฮือนพี่ชายนี่ ข้างมาเบิ่ง มาเบิ่งทางในเด้อนี่ เฮือนตกแต่งรีวิวจบเจือ ข้างในนี่ เฮือนพี่ชาย หลังโตๆ นี่ โอ้ย สะออนเพิ่น เฮาเป็นมีเฮือนหลังน้อย บ่มักหลังใหญ่ เฮือนอ้ายนี่สุดยอด ห้องน้ำห้องในเพิ่นพู้น เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เฮือนพี่ชายหลังนี้นะ เบิดไปบัก 2 ล้าน 3 ล้านแล้วยังบ่ทันแล้วคักอยู่ บ่ทันเต็มร้อยเด้อนี่ ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็จบเจือพู้น มารีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านก็ดีใจ อ้ายน้องมีเงินมีทองสร้างเฮือน เบิดเงินเป็นล้าน นี่หลังบ้าน เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี้ มาเบิ่งหลังบ้านเฮือนอ้าย เบิดหลังบักใหญ่พู้น รีวิวให้เบิ่ง นี่ อันนี้เนื้อหยังนี่
ตั้งงานอะไรจ้ะ
ถ่ายทอดสดให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่เฮือนครัวนี่ มีแต่เขยบ่นี่ สุดยอดเลยนี่ อันนี้เฮือนครัวสำหรับคนทำอาหารให้พี่น้องเลี้ยงเอาพี่น้อง นี่หลังบ้าน หลังบ้านน้อยอ้าย อันนี้หยังอันนี้ ปลาก็มีพร้อม ไลฟ์สดนี่คนเบิ่งแล้วเฮ็ดหยังอันนี้ ให้เบิ่งแหน่นี่ บ่อยากดังไปทั่วโลกบ่
ไหนน้องไผ่ข่อยนะ คือบ่มาเฮ็ดกินนะ
โอ้ย บ่เอามาให้ไปสั่งเนาะ
ว้าย เอามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คุณแหละเจ้านะ
โอ้ย บ่มาแล้ว เอามาให้ไปสั่ง เอาเสื่องไว้อยู่พุ่นนะ เสื่องไว้พุ่นแหละ สิมาเฮ็ดหยังหกยาก เสื่องไว้อยู่พุ่นแล้ว เบิ่งเด้อ มารีวิวให้อันชาวโลกเบิ่ง อ้ายน้องเจ้าของมีแต่คนเศรษฐีนี่นานี่ เฮือนหลังบักใหญ่ๆ
อ๋อ เขาอยู่หั่นก็มีอยู่มั้ง
อันนี้หลังบ้าน ฟังไปเลี้ยวหน้าบ้านให้เบิ่งกัน เฮือนพี่เฮือนอ้ายหลังใหญ่ๆ เนี่ย นี่เฮือนเดิมๆ นี่ข้างซ้ายมือ ขวามือคือเฮือนอ้ายหลังใหม่ รถมาส่งน้ำ มื้ออื่นนี่เป็นมื้อตั้งกองบุญ มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติ รถเจ้าขึ้นมาเลย อันนี้รถน้องสาว รถคันนี้ รถเก๋งคันนี้รถน้องสาว ป้ายกรุงเทพมหานครนี่ อันนี้น้องสาวก็โสด 40 จะ 50 ยังโสดอยู่ อ้ายก็มาโสดอีก นี่ไปเฮือน ไปรีวิวเฮือนน้องสาวบัด โอ้ย รถกำลังมานี่ มื้อนี้รวมญาติ พุ้น นี่เฮือนอ้ายหลังนี้ หลังนี้ใหญ่นี่
ถ่ายรูปให้หยัง
เรียกละถ่ายทอดสดเบิ่ง ให้ชวนคนมาทำบุญนำหน่อย เออ พุ้น
คนลาวนี่บอก
เออ ประเทศลาวก็มาเด้อ พี่น้องลาว เออ อันนี้มารีวิวเฮือนน้องสาวก่อน นี่ นี่เฮือนน้องสาว หลังนี้น้องสาว อยู่ติดลมริมทุ่งเลย ริมทุ่งเลยเฮือนน้องสาวนี่ อันนี้ก็เบิดหลายล้านคือกันนี่ก็ได้ เขาคือมีเงินสร้างเฮือนสร้างซานแต่พู้น อันนี้เฮือนน้องสาวเด้อหลังนี้ เฮือนน้องสาวมีรถสองคัน สามคัน สี่คัน โอ้ อันนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ตำบลเหล่าหมี น้องสาวนี่ นี่เฮือนน้องสาวหลังนี้ เดี๋ยวเฮือนหลังสาวเพิ่นมีปลูกต้นมะม่วงอ้อม เฮือนครัวเพิ่นก็สุดยอดเลย บ่ได้ขึ้นทางเทิงเนาะตัวนี้ เอาแต่ทางนอก สุดยอด สุดยอด กลับมาบ้านก็ดีใจเว้ย เห็นพี่เห็นน้องมี <laughs> กลับมาบ้านเกิดเราอยู่อำเภอเมือง หลังน้อยๆ นี่เด้อ มาพี้อีก นี่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังไงตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ด โอ้ นี่ทำกิจการค้าขายดอกไม้วะนี่ เฮือนอาจารย์คองทรัพย์นี่ นี่เฮือนเพิ่น บ่ต้องห่วงเลยนี่ หลังบักใหญ่ มื้อนี้มื้อรวมญาติ มื้ออื่นมื้อตั้งกองบุญให้พ่อให้แม่ อันนี้กำลังแก่กองหดมานี่ ตั้งหดพญานาค ข้างอันนี้ติดบ้าน หันข้างใส่ถนนเลย ข้างถนนนี่ นี่ มีทุ่งนาอ้อมเฮือนน้องสาวนี่ เฮือนอาจารย์คองทรัพย์นี่ มาดูหลังบ้านก่อน หลังบ้านหันไปทางทิศตะวันตก โอ้ สุดยอดเลยครับ รีวิวริมทุ่งพอดี เอา พ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นทำบุญเด้อ มื้อเฮือนโฮมหลังมาแล้วเด้อ พี่น้องป้องปาย มาทำบุญนำกัน มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแล้วจากว่ามาบ้านเกิดโคกสว่างเหล่าหมีดอนตาลมุกดาหารเด้อนี่ สวัสดีครับ